ฝากไว้ในกายเธอแอบหูตั้งกล้องสิ
<laughs> แล้วทำไมไม่กดโทรศัพท์ เออเอา
มา ฝากเอาไว้ในมือเธอคือดอกไม้ช่อหนึ่ง แทนความคิดถึงและห่วงใย ที่มีเธอ
เห็นแม่ตุ๊ก
รวมอยู่ในดอกไม้
ร้องไม่ออกเลยเชียวแม่ตุ๊กไปแล้ว
ตั้งแต่เสียไพ่แล้วเป็นเยอะแม่
ไม่แกเป็นคนอารมณ์ดี
ฮะอารมณ์ดีไม่เสียไพ่แล้วเอาเริ่มละ
ไปละ ไปละแม่ตุ๊กกูโอนให้ลูกชาย 300แล้วค่ะแม่สลานรักขอบคุณนะคะ
ขอเพลงอะไรแม่ ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า
200 3
นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่ออังคณาที่เคยสบตา กันเป็นประจำแล้วอย่าลืม character คนตาบอดสิมันเต้นยังไง อย่าลืม character อย่าลืม character เดินกลับแบบเดินกลับแบบนี้
อังคณาที่รัก จริงๆเชียว
สาวเพชรบุรีอ่ะจ๊ะ ชอบสาวเพชรบุรี หนุ่ม
<laughs>
ทุ่งกระโจมทอง
พิธีกรแม่วิภานะคะ
ฝากเพลงรักลอยล่อง
ออกอัน 3
สู่ห้องใจฉัน
พิธีกร1น้ำปลา1 ขอบคุณนะคะ
เสี ยงเพลงที่ครวญชวนใจ
เอาวางไว้ก่อนไว้ไปทีเดียว
หวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
ผ่านพ้นไปสาวเพชรบุรีเพลงเมื่อกี้มันสาวเพชรบุรี
ครับ
นี่ราคา
ใช่ไหม
สาวเพชรบุรีครับ
ที่เหลือออกแล้วก็เก็บ 300 มันหนูเอาตังค์ที่มา
ผมนึกว่าหนุ่มทุ่งกระโจมทอง
หนุ่มสุรินทร์สาวสุราษฎร์ พี่หนุ่มสุรินทร์ลงรักอยู่ถิ่นบ้านดอนใช่พี่จะมาหลอกหลอนสาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี นะครับ ผู้หญิงคนนั้นแหละฮะผู้หญิงคนนั้นตายจากฉันร่วม10 กว่าปี ตราบจนบัดนี้ฉันไม่มีเธอในหัวใจแต่เล่นไพ่เยอะนะไปเยอะเราอะ เอามาเพลงช้าครับวันนี้ขอเสนอบทเพลงไอ้หนุ่มตังเกครับ
กับผลงานเพลงนี้ที่ขอขึ้นมา
ถ้าข้าวต้มมัดได้
จัดให้เลยแล้วกันครับ
8,400 นะคะเท่าไหร่ละ 8,800 นะคะ
ไอ้หนุ่มตังเกร่อนเร่หาปลา ลอยนาวาเห็นน้ำกับฟ้าเป็นพื้น ลากอวนจับปลากลางทะเลนอนบนตังเกแรมเดือน หิวครั้งน้ำเอนขาวปลา หุ่นก็ไม่งามรูปรามเหลือเกินสาวแลก็เหมือนเคอะเขินไม่หันมองหน้า จับปลา ให้เต็มลำจีบแม่คนงามหวานตา ผมจนปัญญา สิ้น ดี มีแฟน กับเขาหนึ่งคน
อ๋อ 1,000
หน้ามน
แม่เลี้ยงฝากไว้ให้
เรียนรามคำแหงปีสี
จด แม่พีค่พาเพิ่ม500นะคะ
คนลูกน้ำเค็มเหมือนกัน
ขอบคุณนะคะ 500
เคยมีสัมพันธ์หลายปีป่านนี้เขาลืมเราแล้วก็ไม่รู้ เมื่อมองทะเลยิ่งเศร้ารันจวนเห็นน้องนางนวลโผพินบินหวนคอยคู่ สั่งลมทะเลบอกคนงามจบจากเรียนรามชมตรู กลับมาเป็นครูสอนเด็กบ้านเรา มีแฟนกับเขา หนึ่งคน หน้ามน เรียนรามคำแหงปีสี่ คนลูกน้ำเค็มเหมือนกันเคยมีสัมพันธ์หลายปีป่านนี้เขาลืมเราแล้วก็ไม่รู
พี่น้ำมนต์ 500 500
้ เมื่อมองทะเล
แม่มานิดให้หัวหน้า 500
เศร้ารันจวน
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้ำมนต์กับแม่มานิดนะคะ
เห็นนกนางนวลโผพินบินหวนคอยคู่ สั่งลมทะเลบอกคนงาม จบจากเรียนรามชมตรู กลับมาเป็นครู สอนเด็กบ้านเรา ขอบคุณครับ